สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ชาวราศีกันย์เริ่มต้นปีพ.ศ. 2565 โดยการเดินทางอีกครั้ง เส้นทางนี้จะนำไปสู่ความมั่นคงมากยิ่งขึ้น จะเป็นครอบครัวที่มีความสุข และความเลิศเลอหรูหราของชีวิตในปีใหม่นี้อยู่ในมือของท่านแล้ว เดือนมกราคมช่วงต้นปีจะมีลาภผลจากผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูเมตตา คนสูงอายุจะช่วยแนะนำและช่วยบอกลายแทงให้ โชคจากการซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็อยู่ในช่วงนี้ เมื่อท่านได้โชคมาทางนี้แล้วเห็นสมควรว่าไม่ควรอวดมั่งอวดมี เพราะท่านมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้องหรือพนักงานลูกจ้าง รวมไปถึงเพื่อนร่วมงานอาจเขม่นและอิจฉาท่านได้ ส่วนเรื่องความรักท่านต้องกล้าแสดงออก บอกความในใจให้เขารู้ไปเลย อย่ามัวคิดมากเกินไปนะครับ ช่วงนี้หากท่านคิดมากจนเกินไป อาจมีใครอื่นที่รวดเร็วกว่า